เรื่อง เล็กน้อยเล็กน้อยเขาบอกว่าขอเรื่องน้องกบ
เอาแบบไม่ in detail เยอะ
น้อง
เอาเอาแบบลงคร่าวๆให้ฟัง
เออ
น้องน้องกบคือน้อง
ไม่มี สรุปคือไม่ได้
ไม่ไม่แน่ใจเย็นสิ
พี่พีท หนูจะบอกว่าก่อนออกจากบ้านพสทมาแล้ว
ใช่หรอ
อะไรนะ
ใช่หรอหนูเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค้างเลยพี่พีท
ไม่ค้าง
มัน
ไม่ค้างใช่หรอบุ๋มเข้าใจผิดหรือเปล่า
อืม
เข้าใจว่าอะไรนะ
บอกว่าปจดมาเข้าใจผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ฮะ
ตอนแรกอ่ะหนูจะบอกว่ามันมีอาการเหมือน
หรือลูกอ้วกออกมา
ไม่ตอนหนู
พี่พีทอดโมเลยอ่ะ
ไม่ไม่ตอนแรกหนูจะบอกก่อนว่าตอนแรกมันมีอาการมาแบบเหมือนมากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพลียและหนูเห็นป้าปกติหนูจะไม่เป็นผื่นตามแบบตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นแล้วก็จะไม่ง่วงนอนจะไม่หิวจะไม่ฉี่บ่อยแต่ว่าด้วยความอ่ะคือตอนแรกก็ไม่รู้แล้วหนูก็ไปตรวจตอนแรกมันก็มีมันมันก็เห็นนิดนึงขึ้นนิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ เห็นนิดนึงคือสองขีด
จางๆอ่าใช่แต่ว่าพอ
ไม่รู้เลยนะรู้รู้วันนี้
พอหลังจากวันนั้นที่ไลฟ์ไลฟ์ทำไลฟ์อะไรนะ
จริงๆ
convert
เออไลฟ์ convert ใช่ไลฟ์ convert แต่ที่หนูเห็นหนูอ่อมๆอ่ะคือหนูว่าวันนั้นหนูมีอาการหนักจนถึงขั้นว่าเริ่มเจ็บแบบเจ็บอะมีความรู้สึกอะว่าแบบเอ้ยหนูก็เลยรู้สึกว่า save ตัวเองก่อนอะไรนึกออกป่ะหนูก็เลยแบบ
อืม
ไลฟ์แบบ วันแล้ววันนั้นสองงานด้วย
อืมตอนนั้นสองงานด้วย
นึกออกป่ะก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยกลัวว่าเผื่อแบบถ้าสมมติว่ามีจริงๆจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยให้พี่พีทอ่ะเป็นหลักในวันนั้นเนาะแล้วก็ พอหลังจากวันนั้นตื่นเช้ามามันจางลงพอมันจางลงอ่ะแล้วมันก็ค่อยๆหายไปตอนแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยมันจะมีสองอย่างคนที่เคยท้องเขาต้องรู้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ว่าอาจจะมีแบบเป็นท้องแบบที่แบบอาจจะไม่ผสมบูรณ์ออกไปหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไปกระตุ้นไข่มันอาจจะมีฮอร์โมนที่เหมือนแบบเป็นคนท้องได้ นั่นแหละมันก็เลยมีอาการทุกอย่างที่เหมือนหมดเลย
ใช่ ใช่อาจจะเป็นเลือดล้างหน้าเด็กใช่ทุกคนเดี๋ยวเราจะตรวจกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขาไปบ้านหนู
ก็ภาวนาขอให้เป็นแบบนั้น
ก็รอดูแล้วกัน
ไม่แต่เรายังมีเวลา
ไม่แต่มันออกมาจิตนึงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนึกออกว่าตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรนะพี่จะอยู่กับบุ๋มเองตอนแรกตอนตอนแรกบุ๋มถามว่าถ้าไม่มีลูกล่ะจะอยู่
ไม่อยากแบบไม่แต่คือเข้าใจไหมไม่อยากให้ทุกคนแบบถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้แล้วเรารู้สึกว่ามันชัวร์จริงๆก็ไม่อยากให้แบบ แฟนคลับแบบ เฮ้ยเหมือนมานั่งบอกว่าเธอมาดูฉันสิว่าฉันจะบอกไหมอะไรเงี้ยก็อยากบอกจริงๆว่าแบบนั่นแหละ
ใช่ ใช่ ว่ามันมันดูเหมือนจะเดี๋ยวรอ confirm
ตอนแรกอะตอนแรกคือเหมือนทุกอย่างเลยทุกวันทุกวันทุกวันดูจนรู้สึกว่าฉันมีจริงๆ
ใช่หนาวง่ายฉี่บ่อยแล้วไป
รู้ทุกอย่าง
search อ่ะเป็นอาการเหมือนคนท้องเลย
ทุกอย่าง ใช่ นั่นแหละ
หนูต้องนั่งเยอะๆค่ะอ่ะ
หนูยังไม่ท้องพี่พีตอนนี้หนูวิ่งได้เลยตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้เหมือนปจรมาละ
โอ้โหเหมือนกระโดดได้เลยเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เดือนหน้าแต่ว่าถ้าช่วงแบบว่า ไม่แน่ไม่นอนอะไรเงี้ยก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
มาเยอะไหม อ่ะขาดอีกแค่
นิดเดียว นิดเดียวตอนนี้ยังนิดเดียว
ขาดอีกแค่แปดสิบแชร์เร็วเดี๋ยวเราเริ่มเลย แปดสิบแชร์เริ่มแปดสิบแชร์เริ่ม
แต่ตรวจแล้วมันไม่ขึ้น
ยุยุเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มานิดเดียวมานิดเดียวใจเย็นใจเย็นยังไงอ่ะจะพยายามปีนี้จริงๆแล้วก็ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะตอนนี้ไม่เลือกแล้วครับ จริงๆแต่ถ้าให้เลือกได้ก็ผู้หญิงก่อนก็ได้นะ
นั่นแหละที่หนูจะบอกทุกคน นะคะ
ผู้หญิงต้องตลกแน่เลย
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆอะทุกวันนี้หนูก็พักผ่อนเยอะขึ้นมากๆ แล้วก็งานอะบางทีก็พี่พีทอะ
มันขึ้นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูจะดูเวลาบางทีอะงานอะพี่พีทก็พี่พีทก็บางทีถ้าเกิดหนูรู้ว่าหนูไม่ไหวหรือหนูว่าไม่แน่ใจ พี่พีทเขาก็จะเป็นคน lead นำให้เนาะมันจะ